โทมิยาสึที่ย้ายมาจากโบโลญาในปี 2021 จรดปากกาต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2026 พร้อมกับมีเงื่อนไขขยายเพิ่มอีก 1 ปี แทนที่สัญญาฉบับเก่าที่ถึงซัมเมอร์ 2025 กองหลังทีมชาติญี่ปุ่นที่เล่นทุกตำแหน่งในเกมรับ และผ่านการเล่นให้กับปืนใหญ่ไปแล้ว 73 นัดในทุกรายการ กล่าวหลังต่อสัญญาว่า ผมมีความสุขมากที่ได้ขยายสัญญาของผมออกไป เพราะอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในโลก มันเป็นความฝันที่ได้เล่นให้สโมสรนี้ ดังนั้นผมจึงมีความสุขมาก ในเวลาที่ผมอยู่ในสนาม ผมรู้สึกถึงความรักและพลังจากแฟนบอล เราเชื่อมโยงกันมากมาย ดังนั้นผมจึงอยากตอบแทนพวกเขากลับคืน ผมกำลังเล่นให้อาร์เซนอล และนั่นหมายถึงผมกำลังเล่นเพื่อแฟนบอลอาร์เซนอล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงอุทิศชีวิตของผมให้กับสโมสรนี้และแฟนบอลของทีม ต้องการมอบบางสิ่งคืนพวกเขา คอนเน็กชันระหว่างผู้เล่นและแฟนบอลเป็นระดับที่ต่างออกไป และนั่นทำให้มีความพิเศษยิ่งขึ้น รายงานข่าววันที่ 21 มีนาคม 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ